อืม ดูการ ให้ข้าว ไก่ แจ้ อ๋อเลี้ยงลูกเยอะเลย เลี้ยงลูกเยอะเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า หกตัว นี่ฟักเพิ่งออกลูก ออกลูกหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่ง เริ่มแกะเปลือกกระเทาะเปลือกละ อันนี้เริ่มไข่สามฟอง วันที่ ที่แปดมีสามฟอง ครั้งนี้ยังไม่มี ครั้งนี้ยังไม่มี นี่ยังไม่ไข่ นี่ยังไม่ไข่ มากินข้าวกันละ มากินข้าวกันละ ตัวตัวผู้มีกี่ตัวนับสิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวเมียมีสิบสอง อันนั้นตาข่าย ตาข่าย ตาข่ายเวลามัน เหี่ยว หักตาข่ายด้วย เหี่ยวมันจะมากิน มากัน
ตา ตา
มาดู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  ตาข่ายนี่
ตาตาตา
กันเหยี่ยวมา โฉบกิน ไก่ เนี่ย โฉบกินไก่
ตาครับ
ถ่าย เนี่ยเหยี่ยว กันเหยี่ยวมา ดัก เนี่ย
ตาตาตา ตา
ดักเหยี่ยวตาข่ายเนี่ย นี่
โอ้
กันเหยี่ยวมากิน
บอก
เดี๋ยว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 เอาใบ เอาใบไม้ออก ออกมาคือเกาะ
ตาตา
ตัวอะไรบินไปโน่นอ่ะมีอีกหลังมาดูสิ นั่นน่ะ ดักไว้สามหลังอ่ะมาให้มากิน
เฮ้ยเจ้า ดูอ่ะดูมันหายไปไหน
อะไรอ่ะ โอ้ยไม่โดนเหยี่ยวโดนแต่ใบไม้ ดัก ผักกาดผักชี หลังจากให้น้ำรอบที่สองแล้ว ได้สามสี่วันเริ่มงามขึ้นมาอย่างรวดเร็วทันใจเลย ส่วนกระเทียมก็ งามเหมือนกัน ดีมากเลย ดีมากเลย หอมแดงยิ่งงามกว่า งามเร็วเหมือนกันใช้ได้มากใช้ได้ใช้ได้ โอเคแล้วเนี่ยยอดเยี่ยมเลย ลองไปดูด้าน วันออกหน่อยสิ โอ้โห โตไวจังเลย ผักชี อันนี้ผักขี้หูด ผักขี้หูด อันนั้นก็เป็น คะน้า คะน้า อันนี้ก็แตงกวาเลยมาตามคันนานี่เลย อันนี้จะขึ้นค้างละถั่วฝักยาวเริ่มขึ้นค้างกันละ นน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  โอ้ นกกระยาง ผมมาเสาะ หากินแต่เช้าตรู่เลยเนี่ย เอาละมั้ง เอาละมั้ง เอาละมั้งตัวกิน ตัวกินอันนี้ ตัวกิน ลูกไก่กูเอาละมั้งเอาละมั้ง เอาละยังเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไหม อ๋อ ขู่ซะด้วยขู่ซะด้วย ขู่ซะด้วย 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 เอาหรือยังเอาหรือยัง นี่แหละตัวกิน ตัวกิน ตัวกินลูกไก่ นี่แหละเอาหรือยังเอาหรือยัง เอาหรือยังเอาหรือยัง เอาแล้วเอาแล้ว นี่แหละ